ผมใส่กระหนก เข้าไปลายมะกรูดครับ กระหนกสามตัวลายมะกรูดองค์รอสิบที่ผมวาดมาจาก จากบ้านพักคนชราครับ โอเคครับผมชอบงานอย่างนี้มากกว่า งานทำลายกันผมผมไม่อยากทำ แต่ก็ เราต้องอยู่รอดแต่มันเป็นแต่มันมีใบถูกกฎหมายอะไรเงี้ย เราก็ต้องจำจอมทำอีก เพราะว่าเราต้องมีชีวิตอยู่รอดไม่งั้นก็ ไม่มีงานไม่มีเงิน โอเคครับถ้าเกิดจะทำก็เอาใบถูกกฎหมายมาเราไม่เก่งนะ อาจจะทำไม่ดีเลยก็ได้ ใครเชื่อใจฝีมือก็มาติดต่อทำนะครับใบถูกกฎหมายด้วยนะครับ อะไรตำรวจตำรวจขึ้นโรงพักกันเลยครับแล้วก็ไปคุยกันเลย นะครับ ว่าใบนี้มันถูกต้องอะไรเงี้ยก็เริ่ม ก็เริ่มปั้นงานในคอมเลยนะครับ ก็เวลาเราจะรับชิ้นส่วนมาก็ต่อกันต่อหน้าเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่แนวแนวผมจะเป็นทางมากกว่า ร้อนมาก โอเคครับสนใจเรียนรอสิบก็ติดต่อมาครับสมบัติเจริญขอองค์รอสิบสมบัติเจริญ ปั้นสวยๆว่าท่านปั้นท่านไม่เหมือนกราบขอโทษอย่างสูงครับ โอเครักกันมากๆนะ ที่คิดก็เพราะเผื่อไม่ต้องสั่งจากต่างประเทศ แล้วก็ปัญญาอ่อนบ้าบอ ไม่ต้องสั่งจากต่างประเทศคนไทยผลิตเองราคาถูกกว่า เหมือนของมาเหมือนเหมือนรถถังของของของมาดามรถถังเนี่ยมาดามปืนใหญ่มาดามรถถังเนี่ย ของประเทศไทยไปซื้อไปสั่งซื้อต่างประเทศเนี่ยของไทยถูกกว่าดีกว่าแต่คนต่าง แต่คนต่างชาติมาซื้อประเทศไทยมาดามรถถัง โอเคครับอันนี้เรื่องของ เรื่องของ อาวุธ วัตถุอาวุธยุทธกร พูดไม่ถูกมันก็งองแงง ที่สั่งซื้ออาวุธจากต่างประเทศเข้ามาใช้ในหน่วยงาน ที่ข่าวสารนะฮะ ขอองค์รอสิบทรงพระเจริญครับ ไม่เก่งกราบขอโทษอย่างสูงครับ มีสั่งงานโน้ตได้นะครับมาดูงานได้ครับที่สวนหารเก้าเหรียญข้าวหอมครับร้านพุทธศิลป์คุณโนลพบุรีครับ จากพระจะเป็น ของน่ากลัวไปแล้วก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันขัดความรู้สึกตัวเองเหมือนกัน ขอองค์ พระราชินีสุธิดาทรงพระเจริญครับไปครับไปกินข้าวที่บ้านนะครับ แม่แม่ จะทำให้ดีที่สุดครับเชื่อใจงานมาสั่งนะครับ สู้ไม่ไหวก็ต่อกันได้เลยนะครับ เราสิบของพระเจริญครับสุดท้ายเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ มานวดปลานวดแผนไทยซื้อน้ำแพ็คซื้อข้าวซื้อขนมซื้อปุ๋ยที่บ้านนะครับมาซักผ้ามาหยอดน้ำเหรียญมาซื้อน้ำมันได้ครับผมปั่นพระอยู่หลังบ้านครับงงๆไปนะครับ